สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดก ที่จะพาเพื่อนๆไปแดกกันจนตัวแตกนะครับกับสโลแกน แดกตัวแตกหนักพุงสบายกระเป๋านะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาที่ศูนย์ขนส่งสายห้านะครับอยู่ที่พุทธมณฑลสายห้าถนนเส้นหลักเลยครับเพื่อนๆนี่ครับด้านในก็จะมีเป็นศูนย์อาหารแบบนี้ครับเพื่อนๆศูนย์อาหารขนส่งพุทธมณฑลสายห้านะครับ เนี่ยครับก็จะมีทั้งร้านข้าวมันไก่ ต้มเลือดหมู โจ๊ก อาหารตามสั่งหรือจะเป็นลาบน้ำตกนะครับสไตล์อีสานแท้ๆอร่อยเด็ดทุกร้าน เนี่ยครับมาตอนเที่ยงคนจะแน่นๆหน่อยนะครับสถานที่เขาก็ กว้างขวางนะครับ นี่ครับ ราคาเบาๆนะครับธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบบาท นี่ครับอันนี้เป็นร้านข้าวมันไก่นะครับก็มีทั้งไก่ต้มไก่ทอดไก่ย่างนะครับเพื่อนๆนี่ครับด้านในก็จะมีโต๊ะ แบบนี้นะครับนั่งชิลๆ สำหรับศูนย์อาหาร จะอยู่ในศูนย์ขนส่งสายห้านะครับเพื่อนๆก็อยู่บนถนนเส้นหลักเลยนะครับปิ่นเกล้านครชัยศรี ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ เข้ามาด้านในก็จะมีขนส่งแบบนี้เป็นศูนย์อาหารนะครับเพื่อนๆด้านบนก็จะเป็นที่พักนะครับแล้วก็ห้องพัก ให้เช่านะครับนี่ครับสำหรับพนักงานหรือว่า บริษัทขนส่งต่างๆนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ สำหรับร้านนี้นะครับก็เป็นร้านข้าวอาหารตามสั่ง เจล่านะครับ กะเพราโคตรแซ่บ ราคามิตรภาพนะครับเพื่อนๆให้ทั้งข้าวให้ทั้งกับเยอะมากๆนี่ครับเพื่อนๆร้านนี้คนก็จะแน่นหน่อยนะครับยิ่งตอนช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับแน่นมากๆรอคิวนานหน่อยนะครับ ผัดไม่ได้หยุดเลยนะครับสำหรับร้านเจล่านะครับเพื่อนๆก็เนื่องจากเขาให้ข้าวเป็นข้าวหอมอย่างดีนะครับ แล้วก็ตัวกับนี่โปะมาให้แน่นๆเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับสำหรับจานแรกจานนี้เนี่ยเป็นข้าวผัดรวมมิตรนะครับ ข้าวผัดเป็นเมนูที่ทางร้านบอกว่าทำยากที่สุด เราคิดว่าง่ายนะครับแต่ว่า มันมีความพิถีพิถันนะครับข้าวก็ต้องผัดให้มันเป็นเม็ด อย่างนี้นะครับ เคลือบมาทุกเม็ดข้าว ใส่ไข่ใส่อาหารรวมมิตรแบบนี้ มีทั้งกุ้งปลาหมึก ผักคะน้ามะเขือเทศ ผัดแบบสูตรชาวบ้านชาวบ้านนะครับเขาจะใส่ผักแบบนี้นะครับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆไม่ชอบผักนะครับแจ้งเจล่าได้เลยนะครับ เขียนใส่เมนูได้เลยนะครับร้านนี้ทำตาม ลูกค้าต้องการนะครับชอบแบบไหนจะใส่อะไรในเนื้อ เขียนแจ้งไปได้เลยนะครับสำหรับจานที่สองนะครับเป็นผัดกะเพราหมูกรอบ นี่ครับเพื่อนๆ ผักไม่มีอะไรเลยนะครับนอกจากใบกะเพราล้วนๆสมชื่อเลยจริงๆนะครับกับกะเพราโคตรแซ่บแล้วดูครับเพื่อนๆหมูกรอบให้อย่างเยอะสำหรับจานนี้นะครับพิเศษ หกสิบบาท นี่ครับแล้วหมูหมูกรอบคือแบบ สับมาชิ้นแบบหนาๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ โคตรเข้มอะครับเพื่อนๆแนะนำนะครับถ้ามาทานร้านนี้นะครับ สั่งธรรมดาก็อิ่มแล้วนะครับเพื่อนๆแต่สำหรับเพื่อนๆที่ทานจุนะครับ พิเศษ โอ้อร่อยแบบสะใจ อิ่มเต็มคาราเบลหมูกรอบหนังกรอบเนื้อนุ่ม อร่อยฉ่ำๆเลยครับ และที่สำคัญ พริกใบกะเพราหอมเผ็ดแซ่บ แถมน้ำซุปให้อีกหนึ่งถ้วยนะครับสำหรับเมนูอาหารทางร้าน จะมีน้ำซุปให้หนึ่งถ้วยนะครับทุกเมนูครับเพื่อนๆมากันอีกหนึ่งร้านนะครับเป็นร้านข้าวมันไก่ ป้ายแดงแบบนี้ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ร้านนี้นะครับจะอยู่ใกล้ๆกับร้านผัดกะเพราโคตรแซ่บนี่นะครับเพื่อนๆ นี่ครับก็เป็นสองร้านนี้นะครับเปิดขายมา หลายปีแล้วนะครับเพื่อนๆคู่กับศูนย์ขนส่งสายห้าเลยก็ได้ว่าได้นะ เหมือนกับอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอาหารโรงเรียนเลยนะครับเพื่อนๆทั้งอิ่มทั้งถูกทั้งอร่อย นี่ครับมาดูครับโอ้โหเพื่อนๆ ให้ทายนะครับจานนี้เท่าไหร่ เป็นข้าวมันไก่ผสมนะครับก็มีทั้งไก่ทอดไก่ย่างนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ไก่ต้ม พูนๆแบบนี้และที่สำคัญนะครับ ข้าวมันหอมร่วน ไก่เนื้อเด้งนุ่มฉ่ำนะครับทั้งไก่ย่างเลยนะครับแล้วก็ไก่ทอด ไก่ย่างนะครับมีความหอมเครื่องเทศย่างหนังกรอบเนื้อฉ่ำๆและก็ตัวไก่ทอดนะครับไก่กรอบ กรอบนอกนุ่มในเนื้อเด้งๆฉ่ำๆหอมเครื่องเทศครับเพื่อนๆน้ำจิ้มก็มีให้เลือกนะครับทั้งน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มไก่ทอดนะครับหรือว่าจะเป็นซอสซีอิ๊วดำ น้ำจิ้ม ไก่ต้ม นี่ครับซอสซีอิ๊วดำเป็นซีอิ๊วหวานนะครับสำหรับร้านนี้แล้วก็ตัวน้ำจิ้มแจ่วแบบโบราณนะครับคือเป็นมะขามเปียก แล้วก็ตัวข้าวคั่วพริกขั่วนะครับ นี่ครับ และอีกหนึ่งเมนูนะครับที่น่าสนใจเลยนะครับ เป็นข้าวยำไก่กรอบครับเพื่อนๆ ไก่กรอบร้านนี้นะครับ เขาจะเป็นไก่กรอบแบบชุบแป้งบางๆ พอกรอบๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ร้านข้าวมันไก่ป้ายแดง นี่ครับสำหรับจานนี้นะครับ เฉลยในราคา ห้าสิบ บาท ดูครับเพื่อนๆ ไม่อิ่มไม่แน่นได้ยังไงนะครับ ราคาแค่ ห้าสิบ บาท ข้าวพูนๆ แล้วดูตัวไก่นะครับ สับมาแบบชิ้นใหญ่ๆ ไม่ต้องสไลด์ คือจับมาปุ๊บสับสับสับโปะใส่จาน โคตรสะใจครับเพื่อนๆ นี่ครับ น้ำจิ้มไก่คือที่หนึ่งเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ร้านนี้เขาทำเองนะครับ น้ำจิ้มไก่ กับน้ำจิ้มแจ่ว รสชาติแซ่บแน่นอนครับเพื่อนๆ อร่อยเกินคำบรรยาย และแถมให้เยอะอิ่มจุกๆแบบนี้ นี่ครับ ข้าวหอมๆร่วนๆแบบนี้นะครับ มันกำลังดีกำลังสวยเลยนะครับ นี่ครับ แล้วดูตัวไก่ย่าง ฉ่ำๆ เคี้ยวไปแล้ว เครื่องเทศทะลุออกมา อื้อหือ ไม่พอไม่หนำใจนะครับ ขอต่ออีกหนึ่งจานนะครับเพื่อนๆ เป็นข้าวมันไก่ต้มนะครับ นี่ครับ ก็สำหรับจานนี้ราคาแค่ สี่สิบ บาท นี่ครับเพื่อนๆ ดูครับ ไก่ต้มเนื้อฉ่ำๆแบบนี้ อื้อหือ สำหรับทางร้านจะใช้เป็นตัวน่องสะโพกนะครับ นี่ครับ สับแทบหมดน่องนะครับเพื่อนๆ เราไปซื้อนี่น่องหนึ่งก็จะเกือบ สามสิบ บาทแล้วนะ แกสับมาให้ขนาดนี้ อื้อหือ ถ้าดูน้ำจิ้มตัวไก่ต้มเนี่ยครับเพื่อนๆดูครับ เข้มข้นมากๆ ทั้งขิงซอยพริกซอยแน่นๆเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ มีพริกกระเทียมบริการนะครับเพื่อนๆ สามารถหยิบตามความชอบได้เลยนะครับเพื่อนๆดูครับ สี่สิบ บาท โคตรเยอะ ร้านนี้นะครับ ข้าวมันไก่ป้ายแดงร้านนี้นะครับ ขายหมดไวมากๆ ประมาณไม่เกินบ่ายสองนะครับ เกลี้ยงตู้นะครับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ศูนย์อาหารพุทธมณฑลสายห้านี่นะครับ ก็จะขายตั้งแต่ แปดโมงเช้า จนถึงประมาณบ่ายสองนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีบางร้านนะครับ ที่จะขายถึง สี่โมงเย็นถึง ห้าโมงเย็นนะครับ อย่างร้านเจล่าเนี่ยก็มีขายถึง ห้าโมงเย็นนะครับ นี่ครับ ร้านส้มตำน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเรือ พวกนี้ก็ขายถึงห้าโมงเย็นนะครับ ก็มีหลายร้านนะครับที่ขายครบสามมื้อเลย ส่วนข้าวมันไก่ป้ายแดงนี่บ่ายสองนิดๆหมดแล้วครับ เกลี้ยง แต่ไม่รู้นะครับว่ารอบเย็นเขามีอีกหรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไปทานตอนเที่ยงนะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูข้าวมันนะครับ อื้อหือ ข้าวมันแบบนี้ผมยังชอบเลยนะครับ คือเขาใช้ข้าวหอม มันมีความแบบหอมด้วย แล้วมันจะร่วนๆ แล้วมันหนึบๆ เพื่อนๆครับ สุดๆ สี่สิบบาท หนักพุงสบายกระเป๋า เต็มความสุขเลยครับเพื่อนๆ ได้รสชาติแบบเต็มๆ ไก่แบบฉ่ำๆ ก็สำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะชอบคลิปที่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกทำมานำเสนอเพื่อนๆทุกๆคนในวันนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นนะครับ กับทางร้านหรือสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลาเพื่อนๆทุกๆคนกันไปก่อน สวัสดีครับ